สวัสดีครับ ผมนายภัทรพลเกษมญาตินะครับ รหัส 671720401 นะครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอเรื่องโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์คืออะไรนะครับ โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์คือโรงงานที่ผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานความร้อนนะครับ จากการแตกตัวของอะตอมยูเรเนียมนะครับทำให้ได้พลังงานจำนวนมากและต่อเนื่องนะครับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีความสำคัญอย่างไรนะครับ เป็นแหล่งพลังงานสะอาดขนาดใหญ่นะครับ ที่ผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล และเสริมสร้างความมั่นคงทางพลังงานของประเทศนะครับ ประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ สะอาดและปล่อยมลพิษต่ำนะครับ ไม่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก และมลพิษทางอากาศนะครับ ประโยชน์ด้านพลังงานนะครับ ผลิตไฟฟ้าได้จำนวนมากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ สามารถผลิตไฟฟ้าได้ในปริมาณสูงนะครับ และมีกำลังผลิตสูงกว่า 1,200 เมกะวัตต์นะครับ ความน่าเชื่อถือนะครับ และต่อเนื่องนะครับ สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยไม่ต้องหยุดเพื่อเติมเชื้อเพลิงนะครับ ไม่ได้เหมือนเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ และไม่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ เหมือนพวกพลังงานหมุนเวียนนะครับ สามารถผลิตได้ตลอดเวลาเลยนะครับ หลักการทำงานนะครับ ผลิตความร้อนจากปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับ เกิดปฏิกิริยาฟิชชันนะครับ โดยอนุภาคนิวตรอนนะครับ จะชนกับนิวเคลียสของอะตอมนะครับ ยูเรเนียมทำให้มันแตกตัวออกและปล่อยพลังงานความร้อนออกมาจำนวนมหาศาลนะครับ และนำไปผลิตไอน้ำครับ ความร้อนจากเครื่องปฏิกรณ์จะถูกนำไปต้มน้ำนะครับ และทำการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับไอน้ำแรงดันสูงนะครับ จากวงจรทุติยภูมิครับ จะส่งไปยังขับเคลื่อนกังหันไอน้ำนะครับ ซึ่งจะหมุนไปพร้อมกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ความปลอดภัยในโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ สมัยใหม่มีระบบความปลอดภัยหลายชั้นนะครับ เช่น แท่นควบคุมปฏิกิริยานิวเคลียร์นะครับ สองครับผลิตคอนกรีตหนาครับสามครับระบบหล่อเย็นสำรองนะครับ ข้อดีของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ ผลิตไฟฟ้าได้จำนวนมากนะครับ ใช้พื้นที่น้อยนะครับ ปล่อยคาร์บอนต่ำนะครับทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับโรงข้อเสียของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ ต้องจัดการกากกัมมันตรังสีนะครับ ข้อ2ครับใช้งบประมาณก่อสร้างสูงนะครับ ข้อ3ครับหากเกิดอุบัติเหตุนะครับ จะรุนแรงมากเลยนะครับ ข้อ4ครับยังมีความกังวลจากประชาชนครับ ยังไม่เชื่อใจครับ ข้อ5ครับใช้พื้นที่น้ำหล่อเย็นจำนวนมากนะครับ แล้วโดยสรุปเลยนะครับ โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ เป็นพลังงานที่ให้ไฟฟ้าจำนวนมากนะครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับ และปล่อยคาร์บอนน้อยนะครับ เหมาะสำหรับพลังงานของอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ